สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าเนเธอร์ในตอนที่ สาม กันต่อนะคะ โอเคค่ะ ที่งั้นเราไปสำรวจกันต่อเลยจ้า ก็คลิปนี้นะคะ เราก็จะออกสำรวจหาสมบัติเพชรทองนะคะ แล้วก็แร่เนเธอร์กันต่อเนาะ แล้วก็หาทางกลับโลกของเรากันด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ ขอ craft ชุดก่อนนะ นี่เลย เราได้ Nether scrap มาแล้วค่ะ สี่ชิ้นพอดีเลยนะ เราก็จะมา craft กับแท่งทองค่ะฟึบแบบนี้ค่ะ จะได้มาเป็น Netherite Ingot นะคะ เอาละแล้วก็เอาเข้าไปตีกับ Smithing Table นะคะ แบบนี้นะ เราจะใช้เป็นดาบเพชรนะคะอ่าแค่นี้ก็จะได้ดาบเพชรที่แข็งแกร่งแล้วโอ้พี่เคน วันนี้เขาจะหาเพิ่มให้พี่เคนเองนะ
โอ้โหอย่างเท่อ้อมอยากได้บ้างอ่ะ
ได้เลย เดี๋ยวเขาหาให้วันนี้
แล้ววันเนี้ยพี่เคนตอกจนนิ้วหงิกแล้วเนี่ยจะพอกลับบ้านไหมเนี่ย
พอดีวันนี้นะ เราจะต้องหาทางกลับบ้านให้ได้เลยอ่ะ เฮ้ยพี่เคน เราเจอของ rare อีกแล้วโอ้อยู่ไม่ไกลมากจนเกินไปนะ
ไปเลยไปเลย
นี่ไงถึงแล้วอู้ดูดิลายเหมือนเวเฟอร์เลยอ่ะ <laughs>
<laughs> อุ้ยได้เศษอีกแล้วดิ
เฮ้ย lapis เพียบเลยอ่ะ เก็บไปก่อนเนาะ โอ้โห ไปถึงโลกมนุษย์นี่ตั้งตัวได้เลยนะเนี่ย
เนาะไปถึงนี่รอเลย
ไปถึงนี่ full option เลยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวตอกแร่ netherite กันดีกว่าเนาะเฮ้ยค่อยๆนะค่อยๆ
เอาเลยเอามาเยอะๆพี่เคนอยากใช้บ้างอ่ะ
รอแป๊บนึงนะพี่เคนเดี๋ยวเขาหาให้
โอ้นี่ไงมีอีกอันนึง
โอ้บนหัวก็มี
โหเซตนี้ก็มีสักสามอันเนาะแต่เราต้องไปหาเพิ่มอีกอะยังขาดอยู่เลย
ยังขาดอีกหนึ่งชิ้น
เนาะ
เราต้องการอีกหนึ่งบล็อก โอเคไม่เป็นไร เก็บไปก่อน เก็บไปเก็บไป ฟาร์มของให้ได้เยอะที่สุดนะ ก่อนกลับไปยังโลกของเรา
ตอนมานี่มาตัวเปล่าตอนกลับไปนี่เป็นเศรษฐีแล้วเนี่ย
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ เอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก โอเคพี่เคน ไปไปที่อื่นกันต่อดีกว่า
กลับไปนี่ไปตี Ender Dragon นี่ทีเดียวไส้แตกเลยนะ
<laughs> เอ้ยมันยังไม่ได้ enchant ของเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะต่อไปทางด้านนู้นดีกว่านะ เอาล่ะ ค่อยๆต่อไปนะ ฮึบชึบ
ไหนไปดูดิกล่องอะไรอะอ้อมดูดิ
เฮ้ยท่าทางจะเป็นบ้านของพิกลินนะ โอ้ท้องเป็นบล็อกเลย เฮ้ย ขอไปก่อนกันแล้วกันนะ
โดกันต่อหน้าต่อตา
โอ้ยก็มีสมบัติทั้งนั้นน่ะ ดูดิ โอ้ แครอททอง
<laughs> ว้าวอันนี้ก็น่ากินนะเนี่ย
เดี๋ยวที่เหลือพี่เคนเก็บต่อเลยนะ
โอเคเก็บทองแป๊บ
แต่เขาต้องประหยัดช่องเก็บของไว้ เอ้ยเศษทองเศษทองนี่เก็บไปให้หมดนะ
อุ้ยนั่นไงอ้อม obsidian
ข้างหน้าของเราค่ะมี obsidian ด้วย
ไปเลยไปเลย
ไปเก็บดีกว่านะ เราขาดอีกกี่อันอ่ะพี่เคนเขาลืมแล้วอ่ะ
น่าจะห้าอันน่าจะในกล่องมีอันนึง
ห้าเลยเหรออู้เดี๋ยวกันนะ มันก็ต้องหาห้าแห่งอะดี
เฮ้ยจิ๊บจิ๊บน่า
แต่เราไปแลกกับ piglin ก็ได้นะ
โอ้ยมันจะให้เราไหมเนี่ยเกลือเกลือ
<laughs> เอ้ยมันก็ให้นะ แต่ว่าเราต้องเสียทองไปอ่ะ โอเค เอาบล็อกนี้ก่อนก็แล้วกัน อืม แข็งน่าดูเลยอ่ะ ไม่เป็นไร อุปกรณ์ pickaxe ของเราเนี่ยตี smithing table มาแล้ว โอเคพี่เคน
ว้าวว้าว
ได้มาอีกหนึ่งบล็อกแล้วอะใกล้ความจริงละใกล้จะได้กลับบ้านของเราแล้วล่ะ
โอเคโอเค เกือบละ เฮ้ยเรือนั้นน่าสนใจอะอ้อม
ไปดูดิ เผื่อว่าจะมีสมบัติอยู่ในเรือนะโอ้พี่เคน ระวังระวังนะ ข้างล่างนี่ลาวาล้วนๆ
<laughs> เฮ้ยดูดิ piglin เต็มเลย
ไม่เป็นไร เรายิงระยะไกลเอา ฟิว ร่วงเกา
โอ้โหอะไรจะแม่นขนาดนั้นยังกระจับวางแน่
แล้วเราก็ไปโดของกัน
<laughs>
นี่ไงมาถึงเรือแล้ว
สงสารพิกกินนะอ้อมไปฆ่ามันทำไม
อ๋อมันจะสงสารเราบ้างปะเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันเห็นเราแบบมันก็จะฟันเราเอาเนี่ย <laughs> เฮ้ยพี่เคนเราเจอหน้า netherite
โอ้ว้าวกี่อันน่ะไหนดูดิ
เจอสองแท่งแล้วก็มี diamond หนึ่งเม็ด
โอ้ยสุดยอด
โอ้พี่เคนได้ของดีอ่ะเรือลำเนี้ย
โอ้ยอย่าลืมแบ่งบ้างนะ
เฮ้ยบล็อกเหล็กเก็บไปก่อนก็แล้วกันเนาะ
โอเคพี่เคนเริ่มมีความหวังละ
<laughs>
<laughs> ชุดจะครบตัวแล้ว
อันน่าได้แน่ละพี่เคนอย่างน้อยพี่เคนต้องได้เสื้อแน่นอน
อุ้ยฝั่งนู้นอะไรอะอ้อมดูดิ
ลองไปดูปะ
ไปไปดูกันดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเขาจะตอบออกไปแต่ดีๆนะ
ไปเลยไปเลยอุ้ยมีอะไรด้วยก่อนเนี้ย
มีอะไรหรอ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ก็มีแต่บล็อกทองไม่ใช่หรอ
เฮ้ยจะมีสมบัติก็ได้นะ
ไหนยังไม่เห็นเลย
ลองขุดดิลองขุดดิ
มีตัวอะไรอยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ยินเสียงเลยเฮ้ยนั่นไงสมบัติ
เออ ลาวาเออเออร้อนร้อนโอ้ยเอ้ยถอยถอยถอยก่อน
เฮ้ยอ้อมระวัง เฮ้ยก่อนตายอะโยนชุดเกราะให้พี่เคนด้วยนะ
<laughs> เอ้ยยังไม่ตายดิอุ้ยชุดเกราะมันทนอยู่
โอ้ยเสียของแล้วอ้าวถ้าตายอะหมดตัวเลยนะ
เกือบไปละเกือบไปละเราไปให้สูงกว่านี้ดีกว่านะ
แล้วก็ล่วงไปข้างล่าง
เอ้ยไม่ร่วงดิหูยไปจะเป็นอาชีพแล้ว
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราจะอุดตรงนี้ก่อนนะ
มีของป่ะ
เฮ้ยมีกล่องโอ้พี่เคนหมวกเพชร
โอ้สุดยอด
ได้หมวกกันน็อกเพชรมาละ
ครบตัวแล้วอะดิ
เอ้ยสมบัติมันก็เยอะดีเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ <laughs> ได้หมวกเพชรมาละ
อะไรไม่เอาก็โยนโยนมาบ้างนะ
ไม่แพ้โลกมนุษย์เลยเนาะโอเคแล้วก็มีแอปเปิลทองด้วยนะโอ้มียา enchant ด้วยอ่ะโอเคเก็บไปให้หมดเลย
อื้อหือน่าจะเอายาไปสู้กับใครเนี่ย
เฮ้ย เกาะนี้คุ้มอ่ะ
แล้วไปทางไหนต่อดีอ่ะเฮ้ยอ้อมข้างหลังอ่ะฝั่งนู้นก็มีอีกเกาะนึงนะ
ข้างหลังเหรอตรงไหน
นู่นไงนู่นไงมีตั้งหลายเกาะน่ะ
ไหน อือชื่อฮึบจะถึงจะถึงแล้ว
อือหืออย่างไกลอ่ะ
จะถึงแล้วก็ล่วงไปเลย <laughs> เฮ้ยมันมี Enderman ด้วยอ่ะโอ้โห
ไหนดูดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราจะยังไม่เปิดกับมันนะ
เฮ้ยอ้อมแล้วเราไม่ตายอ่ะสู้กับ Enderman ปัดเราตกเลยนะ
เฮ้ยเราอยากไปสู้กับมันดิ
เอาทำไงอ่ะ
ก็เนี่ยตอกพื้นลงไปมันก็ล่วงไปเองอ่ะ
อาจี อย่างนี้ก็ได้เหรอไม่ Enderman ไปซะแล้ว
<laughs> ลาก่อยนะ Enderman
โอ้ไม่ น่าสงสารจุง
นี่ไงกล่องสมบัติอยู่ในนี้โอ้พี่เคนมีร้าน netherite ingot อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเกลืออ้อมเอามาให้พี่เคนดิ
เฮ้ยไม่เกลือมันแหละ <laughs> แล้วก็
<laughs>
diamond อีกหนึ่งเม็ดโอ้มีแอปเปิลทองด้วยเอ่อเดี๋ยวกันนะของจะเต็มตัวแล้วแหละเดี๋ยวต้องฝากพี่เคนเก็บแล้วล่ะ
netherite เอามาฝากไว้ที่พี่เคนก็ได้นะ
เอ่ออันนั้นไม่เป็นไรนะพี่เคน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราต้องไปหาใน หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง จริงๆนะ
นะถ้าเรามีนะเทพเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะขอให้แบบว่า enchant ชุดเกราะเพชรก่อนนะค่อยลงไปใน หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง นะ <laughs> ไม่งั้นนะลงไปไม่น่าจะรอดนะจะตายก่อนนะ
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาเอา obsidian ตรงนี้
เอาเลยอ้อมเหมาเลยเหมาเลย
เมาเลยมันมีอยู่แค่บล็อกเดียวเฮ้ย ข้างล่างมีกรง spawn the best อะไรไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องทำลายกันดีกว่านะ โอเค เราก็ทุบแบบนี้ไปเลย เอาละต่อบล็อกอีกนิดนึง โอเค ที่เหมาะเหม็งละ
เฮ้ยเดี๋ยวอ้อมระวังล่วงล่วงแน่เฮ้ยเดี๋ยวกัน
อ๋อเอ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย โชคดีเนี่ยมีเสาอยู่
เล่นกายกรรมเหรอ
โอ้ย นี่ถ้าเกิดไม่มีเสากรง spawn ตรงนี้มีหวังนะพี่เคนตกลาวาลงไปตายแล้วอ่ะ
บอกแล้วจะทำอะไรโยนชุดก่อนให้พี่เคนก่อน แล้วก็ตายไปเลย
เอ้ยอย่าเพิ่งดี เดี๋ยวเผื่อเจอ monster โอเค ต่อไปอีกทางดีกว่านะ เอาแบบใกล้ๆไม่ต้องไกลมากนะ
อุ๊ยอันนี้ไม่อะไรอ่ะ
อันนี้เจออีกเรือนึงแล้วอ่ะ เป็นเรือของพิกกินเหมือนกันน่ะ
เดี๋ยวดูดิดูดิมันยืนต้อนรับเต็มเลยอ่ะ
อย่างน้อยมันต้องมีทองให้เรา เอาละไม่น่า ยิงเลย ยิงเผาขนเลย
โอ้ยน่าสงสารมันจุงเบย
ไม่น่า
ทีเดียวตายเลยเหรอ
ไม่น่า เอาก็ธนูมัน enchant power มา
อุ้ยยังโหดอ่ะ
โอเค เคลียร์ละ ลองมาดูดิ
ลุยเลยลุยเลย
เผื่อจะมีแบบว่าบล็อกทองบล็อกทองให้เราเก็บนะ
ไหนดูดิกล่องอะไรฮะโอ้โห
โอ้ diamond สามเม็ด
ว้าวสุดยอด
มี lapis ด้วย แล้วก็แท่งเหล็ก โอเค เรือนี้ก็ของดีเหมือนกันนะ
เกือบได้กางเกงยังไง
เก็บไปก่อนนะ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไปไปกันต่อไปกันต่อเวลามีน้อยแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ เราจะต่อไปทางนู้นดีกว่าเนาะ เฮ้ย มันมีเจ้าหมูฮอกกินหมูป่าอยู่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยระวังนะอ้อมไม่ได้เอาเห็ดมาด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเปิดก่อนหวัดดี เจ้าหมูฮอกกิน ฟิว ฟิว <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวอ้อมยิงตัวเองทำไม
เราไม่กินเนื้อพวกเดียวกัน <laughs> โอเค ถึงอีกเกาะหนึ่งละ เกาะนี้จะเป็นทางผ่านของเราดีปะ
ไปดูดิ
ชิป เฮ้ย มี diamond สองเม็ด
โอ้โหเป็นทางผ่านที่คุ้ม้มากเลยเนี่ย
อู ได้กางเกงแล้ว มาพี่เคนขอกล่องค้าไปดี เฮ้ย มีจอบทองด้วย
โอเคโอเคนะครับเลยเนี่ยเก่งแล้วเหรอ
อืม พอดีเลย เจ็ดเม็ดพอดีเลย
ว้าวสุดยอด
อู้ โอเคเลยพี่เคน เดี๋ยวพี่เคนเอากล่องเหล็กไปใส่ก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะหา diamond ให้เพิ่ม
โอเคโอเคเอาแล้วเลยฮ่ามีกางเกงใช้ละใครยังชั่วหน่อยเหลือแต่หัวเนี่ยไปทางไหนกันต่อดีอ่ะ
อันน่าไม่เป็นไรนะแถวนี้สมบัติมันน่าจะเยอะอยู่นะ โอเค เราจะตอบอีกนิดนึง
เป็นไงบ้างอะบล็อกหินจะหมดยัง
ไกลแล้วแหละ ต้องขอจากพี่เคนเพิ่มอ่ะ พี่เคนของล่ะ
ไปไหนไปดูดิมีอะไรอ่ะ
นี่ไงโอ้โห ที่เดิมเนี่ย แต่ทำไมมันต้องทำให้บล็อกมันห่างกันด้วยก็ไม่รู้
เจ๊เราใจ
โอ้ น้ำตาเกส อ๋อ เสบียง เก็บไว้ก่อนนะ
อันนี้น้ำตาคนต่อหินก็ร่วงนะมาตั้งไกลไม่มีของเลยอ๋ออูมีแต่เศษ netherite อ่ะ
<laughs> มีดิ เฮ้ย มันไม่ใช่เซฟใส่ในเท่าไหร่เนี่ยมีของดีนะ
มันก็คือเศษนั่นแหละ
อืม โอ้ยมันไม่ได้เซฟ เดี๋ยวเราไปเผามันก็ได้แล้ว
<laughs> อู้
นี่ไง เราต้องได้อย่างต่ำสามบล็อกพี่เคน
เปลืองหินจุงเบย
ไม่เปลืองหรอกนะมัน spawn ไม่จำกัดไม่ใช่หรอ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยววันหลังให้มากดเอง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวขอสมาธิตอกกันนะ มันมินเมมากเลยเนี่ย
ระวังร่วงนะอ้อม
เฮ้ย ตอกเข้าไป ตอกเข้าไป เฮ้ย ฮึบ ฮ่า ได้มาแล้วอุ้ยโอเค ต่อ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  เอา Nether Quartz กลับไปด้วยนะ
มาให้หมดทุกอย่างเลยไหนมาแล้ว
โอเค อันสุดท้ายแล้ว
เย้ชโย คราวนี้เราก็มีครบไปเผาได้แล้วเนาะ
น่าจะพอเผาได้เกือบทั้งตัวนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตรงโซนนู้นดีกว่านะ จะหมดละจะหมดละบล็อกจะหมดละ
ไหนดูดิ จะมีอะไรไหมนะ
<laughs> นั่นไง obsidian
ว้าวไปเอาเลยอ้อมเกือบครบแล้ว
เราขาดอีกแค่ไม่กี่อันไม่ใช่หรอ
เนาะ
เอาเฮ้ยบล็อกต่อหมด
อ้าว
พี่เคน
<laughs> เอาไปเลยไปเลย
มีหินมั่งเปล่ามาให้หน่อย
ไม่มีเอ้ยเอาระวังเบสมา
เฮ้ยเฮ้ยเบสเกิดแล้ว
อ้า
ว้าฮอร้อนอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบอุ้ยเดี๋ยวพี่เคนหลบทันน่ะ
อุ้ย <laughs> ไหนนี่เร็วเข้าเร็วเข้า
เอ้ยอันตรายเนี่ยเอาอะไรตรงนี้เนี่ยเอาไปเอาไปเอาไปโอ้ยนิ้วสั่นไปหมดแล้ว
ขอบล็อกไม้ก็ได้ เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวมันเกิดอีก
ยังไม่ทันขาเป็นสลับเลย
ไม่เป็นไรฉุกเฉินฉุกเฉินสถานการณ์ฉุกเฉิน
โอ้ยแย่แล้วเปลือง
ไม่เป็นไรนะ อ่าต้นมันสูงอยู่ตอนนี้เราจะเอาชีวิตไม่รอดนะพี่เคน
<laughs> น่าดิตายตอนนี้จบเกมไม่น่าเลิกเล่นเลยนะ
เราต้องรีบไปทำลายกรง spawn มันก่อน ฮึบจะทันไหมเอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเกิดนะเจะเบ็ดให้ชั่วลองอกหน่อย
อ่า
เอาล่ะที่เหลือก็ตอก obsidian กลับไปด้วย
โอเคเกือบครบแล้วนะน่าจะขาดแค่อันเดียวเนี่ยตอนนี้
ขาดแค่อันเดียวใช่ปะ
ใช่แล้วแต่ของเราจะหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> เอ้ยอ้อมพี่เคนนะเหลือนิดเดียวเองอะ
ไม่เป็นไรพี่เคนกลับบ้านก่อนดีปะ
กลับไปฟาร์มหินกันก่อนเนอะไปต่อไม่ไหวแล้ว
กลับถูกปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ค่อยๆเดิน
<laughs> มันยงระยงระยางไปหมดแล้วเนี่ย
ค่อยๆเดินไปเดี๋ยวก็เจอเองอะ
เดี๋ยวอุดตรงนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
ฮะฮะฮะ
โอเคค่ะในที่สุดเรากลับมาถึงเกาะของเรากันแล้ว
ยังไงเล่นเขาวงกตเนี่ยอ้อมโอ้ยลงแล้วลงอีก
<laughs> หลังจากที่หลงทางอยู่สักพักนะเอาล่ะแล้วก็เก็บของก่อนนะว่าของมันมีค่ามากๆเลยแล้วก็เอาแร่เข้าไปเผาค่ะอ่าได้มาเป็น Netherite Scrap แล้ว
โอ้ว้าวมีเหลือเผื่อพี่เคนไหมเนี่ย
มีเหลืออยู่แล้ว
ไหนดูดิ
แป๊บนึงนะขอพับก่อน โอเครวมร่างละได้มาห้าแท่งละโอเคเดี๋ยวก็จะเอาชุด diamond ทั้งหมดนะคะเอาผสมกับเจ้าแท่ง Netherite นะฟึบนี่เอารองเท้าก่อนเลย ได้มาเป็น Netherite boot ค่ะแล้วก็กางเกงฟึบใส่เข้าไปได้กางเกงแล้วค่ะแล้วก็ได้หมวกมาแล้วโอ้พี่เคนดูดิสีช็อกโกแลตทั้งชุดเลยอ่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยอ้อมเท่ระเบิดเลย
เราก็จะมีชุดเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดในเนเธอร์แล้ว
ยังกับอัศวินในสามก๊กแน่ ไหนลองดูดิขอบ้างขอบ้างขอหล่อบ้าง
<laughs> นี่ไงพี่เคนเสื้อเกราะพี่เคนน่ะใช้ได้นะ
รอแป๊บรอแป๊บ
แล้วก็ดาบเพชรไง
ใช่เดี๋ยวครับแป๊บเนี่ยพี่เคนได้มาอีกชิ้นหนึ่งนะเมื่อกี้อ่าโอเคโอเคเราจะมีของหล่อใช้บ้างแล้ว
สบายตัวละชีวิตดีขึ้นเยอะ
ชะคึบนี่เลยเป็นไงหล่อเปล่าฮ่าฮ่า
โอ้โหเหมือนใส่ชุดช็อกโกแลต
หลบหน่อยพระเอกมา เดี๋ยวครับดาบแป๊บดาบยังไม่มีเลย <laughs> ยังดาบเหล็กอยู่เลยเมื่อกี้โอเคโอเคมาครับเสร็จแล้วนี่เลยเป็นไงหล่อเปล่าฮ่าฮ่าสุดยอด
โอ้โหพี่เคนเฟี้ยวมากเลยอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวอ้อมเรายังขาด obsidian อีกอันนึงอ่ะ
เหลือหัวกับกางเกงแล้วก็รองเท้าอะ
เดี๋ยวครับหมวกแป๊บหมวกเหล็กก็พอนะของหมดแล้ว
ไม่เป็นไรในโลกของมนุษย์ก็ไปหาได้
โอเคโอเค
มาพร้อมยัง
พร้อมแล้วที่นี่หมวกเหล็กก็พอละ
<laughs>
<laughs> คงไม่มีใครมาไฟกับเราละ
ไม่มีดิก็เราใช้ธนูยิงอะปะเราจะไปเกาะอื่นกันต่อนะหาสมบัติกันเพิ่มเติม
อันสุดท้าย
สวัสดีเอ้ยเจ้าหมูน้อยไปอยู่ที่โลกมนุษย์ด้วยกันหรือเปล่าไม่ทันละ เราปิดชีพมันไปละ
นู่นไงอ้อมอยู่นู่น
เฮ้ยเราไปหา obsidian กันต่อดีปะ
ไปเลยไปเลย
ได้เวลาที่เราต้องกลับบ้านกันแล้วโอ้อยากกลับบ้านจะแย่อยู่แล้วอ่ะอยู่แต่ในนรกมันร้อนมากๆเลยอ่ะ
<laughs> อีกนิดนึงอ้อมอีกนิดนึงระวังเบรกนะ
อันน่ามันน่าจะเกิดข้างนอกอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในกระจกไง
แล้วอ้อมก็โดนลุมยิงตายอยู่ข้างใน
<laughs> มันไม่เข้ามาหรอกพี่เคนแป๊บนึงจะถึงละอีกนิดนึงอันสุดท้ายแล้วใช่ปะเนี่ย
ใช่แล้วบวกเลยบวกเลยพี่เคนรอข้างนอกนะเผื่อตายนะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆมันยังไม่เกิดเลยเอาละเราจะเข้าไปข้างใน
มาแล้วอ้อมเร็ว
เย้ยเฮ้ย ป้าดิป้าดิไป
เต็มเลยโอ้โหรอบนี้อย่างเยอะ
เจอดาบ netherite เข้าไปอย่างไงท้องกันหมดอะ
โอ้ยงานงอกแล้ว
<laughs> โอเคตอกกันนะเฮ้ยทำลายกรงกันดิป่ะเนี่ยอ๋อแถวนี้กรงเบสเนี่ยมันเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ย
อือหือแล้วมันลอยเต็มไปหมดเลยอ้อมทำไงอ่ะ
<laughs> ทำไงก็ฟันมันเล่นนะดิ
อ้าวบินออกไปแล้วแม่ธนูยิงไง
อ๋อพี่เคนลืมมามาดิ
ฮะ <laughs> สังงั้นน่ะเดี๋ยวก็ตายออกไปแล้วกลับบ้านกันเถอะ
<laughs> ก็มันลืมอ่ะเมื่อกี้พูดแต่ครับชุดเพลินไปหน่อยอ่ะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวพวกของทั้งหมดเนี่ยเราก็สามารถเอาไป enchant ที่หลังได้นะ
ลาก่อยนะลาขาดเลย
ราคาละครับไปเร็วไปเร็วไปเร็วเราต้องไปเตรียมของก่อนก่อนอื่นนะคะต้องทำไฟแช็กก่อนนะโอเคมี flint ละแล้วก็มีแท่งเหล็กละค่ะได้ไฟแช็กมาหนึ่งอันละค่ะแค่นี้ก็พอแล้วพี่เคเราจะได้กลับบ้านกันแล้ว
เย้เราจะอาบน้ำนอนกันแล้ว
<laughs> มามามาทางนี้โอเคค่ะน่าจะเหลือแค่ห้าบล็อกเท่านั้นนะ
ซ่อมเลยอ้าวพี่เคนตอกประตูไว้ให้ละ
เราต้องซ่อมกันได้มาแล้ว obsidian ห้าบล็อก
อย่าวางผิดนะวางผิดนี่หักเงินเดือนเลยเนี่ย
เอ้ยมันตอกได้นะโอเคพี่เคนได้แล้วแล้วก็ที่เหลือก็จุดไฟแช็กเลยนะ
ยาฮู เอาเลยเอาเลย
ฟึบ อ่าพี่เคนลองเข้าไปดูดิปะ
โอเคแล้วเราก็ไปโผล่เนเธอร์ฝั่งตรงข้าม
<laughs> ไม่มีแล้ว <laughs> โอเคค่ะได้เวลากลับบ้านของเราแล้ว
ไปในเวลาแล้วยาฮูชเวบอุ้ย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 ไปแล้ว แวบ
อ๋อยินดีด้วยคุณเรียกมาจากเนเธอร์ได้แล้ว
โอ้โหดูสิมีคนจุดพลุยินดีให้เราด้วยนะ
<laughs> ใครมาจุดพลุเนี่ย
ฮ่า
<laughs> เขาจุดเอาเลิกเอาใช้ปะเนี่ย
ในสุดเราก็เป็นอิสรภาพแล้ว
โอ้น้องหมูเรากลับมาสู่โลกมนุษย์ได้แล้ว
ฮ่าฮ่าอ้อมเราพร้อมที่จะมาถล่มโลกนี้กันหรือยัง
เอิมว่าแต่ว่าหมู่บ้าน monster house ของเราหายไปไหนเนี่ย
นั่นดิ แล้วจะกลับบ้านถูกไหมเนี่ย
ก็โอเคค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับภารกิจ Minecraft เอาชีวิตรอดเป็นเกาะลอยฟ้าเนเธอร์นะคะก็ถ้าใครชอบ Nether Skyblock แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย